สวัสดีครับ ผมชื่อนายการุณกำบุญเลิศครับ อายุ 73 ครับ คือเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนไข้ประจำอยู่แล้วของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ รักษาโรคทั่วไปเกี่ยวความดันแล้วก็ไขมันนะฮะ ก็รักษามา เกือบ10 ปี 10 ปีได้ รวมทั้งรักษาตาด้วย ตาเป็นต้อกระจก เมื่อ เดือนที่แล้วผมมีอาการเริ่มเจ็บที่หัวเข่า ผมก็นึกว่ามันเป็นอาการของแบบการเคลื่อนไหวผิดปกติ ก็ปล่อยมาสักระยะหนึ่งจนแบบปวดจนทนไม่ไหว ก็เลยมาหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็จัดการ ให้เราไปถ่ายเอ็กซเรย์ ผลการเอ็กซเรย์ก็ปรากฏว่า หัวข้อตะโพกเนี่ย มันร้าว เลยทำให้เกิดเจ็บขามากเวลาเดินลงน้ำหนัก หมอก็เสนอว่าจำเป็นจะต้องผ่าตัด เพื่อให้หาย แล้วก็นัดวันผ่าตัดเลยคือวันรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งซึ่งรวดเร็วมากเลย แล้วก็พอผมมาถึงโรงพยาบาลในวันรุ่งขึ้นแล้วก็ รอคุณหมอพาเข้าห้องผ่าตัด แล้วก็หลังจากผ่าตัดแล้วก็ออกมา ก็ อาการก็ดีขึ้นเป็นลำดับ คุณหมอที่รักษาผมโดยตรงนี่คือ คุณหมอ ศิวดล ซึ่งท่านนี่ รักษาได้ดีมากดีมากๆเลย คือนอกจากรักษาเรายังให้ความรู้เพิ่มเติมกับผมตลอดเวลา รวมทั้งถ้าผมมีปัญหาอะไรซักถามไปท่านก็ตอบได้อย่างกระจ่างแจ้ง คือท่านเป็นคนที่ว่ารับฟังแล้วก็พร้อมที่จะแก้ปัญหาให้เราตลอดทุกอย่าง แล้วหลังจากรักษาแล้วผ่านมา 2-3 วัน วันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วอาการเรียกว่าถ้าจะดีขึ้นราวๆเกือบ 70% สามารถจะเดินโดยใช้ walker ได้ โดยไม่ค่อยเจ็บเท้าเท่าไหร่ ขอบพระคุณคุณหมอนะฮะ ที่คุณหมอช่วยรักษาผมให้อย่างดียิ่งเลยจนในที่สุด อีกไม่นาน ขาผมกลับมาคงใช้ได้ตามปกติเหมือนเดิมนะฮะ ก็ขอขอบพระคุณคุณหมอแล้วก็ขอบคุณโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ด้วยที่ให้บริการอย่างดียิ่ง